กลายเป็นหนุ่มฮอตที่ผู้จัดหมายตามองไปซะแล้วค่ะ ล่าสุดหนุ่มหล่อมาริโอ้เมาเลอร์ก็มีชื่อในละครรักเกิดในตลาดสดกับสาวแต้วณฐพร แถมงานนี้เขายังแอบมาว่าหนุ่มโอจะขึ้นแท่นเป็นลูกรักออฟพงษ์พัฒน์อีกด้วยค่ะ
โก้ก็ได้ยินข่าวมาเหมือนกันครับ แล้วก็ก็ตอนนี้ก็ยังสรุปอะไรไม่แน่นอนครับ ก็ต้องขอให้ผู้ใหญ่เขาดูเรื่องเรื่องของนักแสดงเรื่องของอะไรอีกทีหนึ่งครับผมบทก็ยังไม่ได้อ่านครับ แต่ว่ารู้รู้แค่ว่าเรื่องไหนอะไรอย่างเงี้ยครับโอ้เคยดูครับ ครับผมชอบครับชอบชอบบทนี้แบบว่าเป็นแบบทะเล้นทะเล้นฮาฮาอะไรอย่างเงี้ยครับน่ารักระหว่างพระเอกกับนางเอกอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นละครของอาออฟผมเรียกอาออฟพงษ์พัฒน์ฮะแต่ว่าก็ดีใจครับที่ได้ทำงานกับอาออฟอีกเพราะว่าเคยได้ร่วมงานในหนังเรื่องชิงหมาเถิดกับอาออฟอะไรอย่างเงี้ยครับลูกรักอาออฟหรือเปล่าก็ ถ้าเป็นก็ดีครับผมก็ฝากเนื้อฝากตัวตอนนี้ที่บ้านอาออฟก็แบบมีฝงมีฝุ่นก็เช็ดพวกเฟอร์นิเจอร์เก่าของเขาอะไรเงี้ยฮะครับรถของเขาที่เขาเก็บไว้ผมก็จะเอามาขับอะไรเงี้ยฮะตอนนี้โอก็ยังไม่ทราบเหมือนกันครับเรื่องของของนักแสดงอะไรเงี้ยครับก็ก็ต้องขอสรุปอีกทีหนึ่งครับผมโอ้ย happy เลยครับถ้าได้ร่วมงานกับแต้วอีกครับ